เราเริ่มสังเกตเห็นเรื่องประหลาดตอนไปเดินชมแกลเลอรี่เล็กๆ ในเมืองเก่า ไม่ว่าจะเป็นภาพแนวไหน ยุคไหน หรือศิลปินคนใด วาดภาพเด็กชายคนหนึ่งเสมอ เด็กชายคนเดิม ดวงตาคมกริบ จ้องตรงมาที่เรา ราวกับรู้จักกันมานานแสนนาน ชวนขนลุก เราลองซื้อภาพวาดกลับมาบ้าน พลันเด็กชายในภาพกลับขยับยิ้มบางๆ ได้ยังไงกัน คืนนั้นเราฝันถึงเด็กชายคนนั้น เขากระซิบว่า มาอยู่กับฉันสิ พร้อมดึงเราเข้าไปในภาพวาดอันมืดมิด เราสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วม ภาพเด็กชายบนกำแพง ใบหน้าเปลี่ยนไป เป็นใบหน้าของเราแทน ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กชายถึงอยู่ในภาพวาดทุกใบ เขาแค่กำลังหาที่อยู่ใหม่ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง